ໃຈເຢັນໆ.
ເຂົາເອງ
ແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ອາຫານແຊບໆ ມາແລ້ວ. ເຂົ້າຕອນທ່ຽງນະ.
ໂຕ
ບໍ່ ກໍຍັງເປັນເຂົ້າຕອນທ່ຽງ.
ເຂົ້າແລ້ວ ໜຶ້ງເຂົ້າຕອນທ່ຽງ.
ເຂົ້າເບິດແລ້ວ.
ແມ່ນ ເລີຍໄດ້ໜຶ້ງໃໝ່ອີກ.
ໜຶ້ງເຂົ້າຕອນທ່ຽງເນາະ.
ເລີຍໜຶ້ງເຂົ້າຕອນທ່ຽງເລີຍບາດນີ້. ເປັນວິຖີຊີວິດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປໜຶ້ງຢູ່ໃສບາດນີ້? ຢູ່ຕາລາງພຸ້ນ.
ໂອ້ ໜຶ້ງຕາລາງເລີຍ.
ໜຶ້ງຢູ່ຕາລາງຕາກແດດເລີຍ.
ຮ້ອນແຮງເລີຍ.
ບໍ່ ຊິບໍ່ຮ້ອນຈັ່ງໃດ ເບິ່ງ ໂອ້ໂຕ ເບິ່ງແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮ້ອນຈັດເລີຍ.
ແລ້ວ ໄປໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟເນາະ ຍາມຕອນທ່ຽງ.
ໃສ່ວ່າໜຶ້ງເຂົ້າ.
ແມ່ນ ໜຶ້ງເຂົ້າ.
ໜຶ້ງປະຢູ່ພຸ້ນ ໜຶ້ງໄວ້ຢູ່ຕາລາງພຸ້ນ. ຕອນນີ້ເຂົ້າມາໃສ່ພັດລົມກ່ອນ ມັນຮ້ອນ.
ແມ່ນ.
ຮ້ອນແຮງ.
ຮ້ອນແຮງ ແຮງຮ້ອນ ຮ້ອນແຮງ.
ຍັງໜຶ້ງເຂົ້າ ຊິເຮັດຫຍັງ ຊິກິນກັບຜັກນະ.
ບໍ່ມີແນວກິນ ກິນກັບຜັກ
ເນາະ. ຊື້ໄກ່ ຫາຊື້ໄກ່ກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີໄກ່ຢູ່.
ມີແຕ່ໄກ່ນ້ອຍຂອງນ້ອງແລະລ້ຽງສອງໂຕ.
ບໍ່ນ້ອຍເດ້ ໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ຢ່າ.
ໄກ່ນ້ອງເພິ່ນໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນລ້ຽງໄວ້ສອງສາມໂຕ.
ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່.
ບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ຊ້ຳ.
ຈຳໜັກໄປພໍດີຈ້າ.
ພໍດີກິນບໍ່? ເອີຍ ນ້ອງເພິ່ນຊິລວກຜັກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃຜນີ້ເຄີຍກິນຜັກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຜັກການຈອງເຂົາເອີ້ນເນາະ ພາສາບ້ານຜູ້ໄທເອີ້ນວ່າ. ແລ້ວກະຢູ່ນີ້ແມ່ນເພິ່ນຕົ້ມອັນນ່າ ຕົ້ມສາລີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມສາລີ. ຢູ່ລຸ່ມແມ່ນເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ລຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງສາວດີເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ. ຊິລວກບໍ່ນ້ອງ?
ແມ່ນ.
ຊິລວກຜັກກາດຈອງເພິ່ນ. ສ່ວນຜັກບົ້ງແມ່ນເພິ່ນວ່າຊິຕົ້ມໃສ່ໝີ່ ຕົ້ມໝີ່.
ຄືຢາກມືດໆເນາະ ມືດໂພດພີ່ນ້ອງ.
ຄືບໍ່ເປີດໄຟຊະ?
ເປີດແຕ່ໄດ້ແຈ້ງບໍ່ແຈ້ງກໍຍັງມືດຢູ່ທາງນີ້ ມັນບັງໄຟ.
ເພາະວ່າແສງແດດມັນແຮງໂພດເດ້
ບັງຕາເວັນ
ມືດເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ແມ່ນລ້າງຜັກຄັນຈອງ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງທີມງານ ຊ້ຳບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຊ້ຳບໍ່ເຄີຍພໍ້ນ້ອງດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງມາແຕ່ລະມື້ກໍຍັງຈຸ້ມກັນຢູ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຜກໍຢາກຕ້ອມ
ມາຖ່າຍໃຫ້ FC ໄດ້ເບິ່ງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວ່າວິຖີຊີວິດຂອງລາວ
ທີມງານນີ້
ເຮັດຫຍັງ
ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຸ້ມຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ທີມງານຫຼາຍເລີຍ
ສາວຊົນນະບົດ
ເພື່ອຊິໄດ້ຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເດ້.
ເບິ່ງຕາກແດດຕາກຝົນ.
ຜັກ บัดมันลวกแล้วจะหน่อยนั่นเดียวตรงนี้
เออ
แม่
แล้วหยุบเนาะ
มันหยุบเด้
ตรงนี้ก็มียามหยุบคือกันบ่
บ่มี
ยานว่ามือหนึงใหญ่ๆมือ
<laughs>
แล้วก็มือหนึงน้อยๆว้าไปแล้วพี่น้อง
ยัง น้องสาวกำลังเฮ็ดกินอยู่จ้า ต้อง
ป้ามือของน้องสาว
พี่ เลื่อนช่องแล้ว
คือขาวแต่น้องมือนี่นะ
มาเจอช่อง
ขาวเฮง
ป้า
นี้ต้องโดย
ลองรูปหน้าน้องมึงดู
เฮ้ย
ไปเฮ็ดหยังนะไปเฮ็ดหยังมาคือดำแท้
บ่
จะให้ราคาตัวนี้ลง
อันอายุสเลย
เออปงหม้อสาลี่พี่น้องเพิ่นต้มสาลี่สู่กิน เอ
ต้มสลัด
อ
มาได้ไหมน้องแซนกินสลี
มือเปื้อนเบิดน้องเนาะ
กินสลีเด้อ
ป้อน FC นะ
จะท้อยไปอยู่เต็มจะแท้
เรื่องค่าดอง
ป้อน บ่ได้พี่น้องเอ้ย
แจ้ง
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งเราตั้งมาเด้อจ้าอะไรกันแก๊ส
มากินนำกันเนาะพี่น้อง
กินสลีเด้
ทีมงานเพิ่นว่าหิวข้าวเพิ่น
อ
กำลังกินต้มมังสลีเด้ออ้าย
เอาอย่าลืมเอาเส้นสลีออกนะ
เอาเบิดออกกินให้เบิด
เส้นตัวนี้
เขาเอิ้นว่าจะเอิ้นว่ายกชกบ่
โอ้ยชาเต้
ยังใส่เบิ่งดู
อ๋อ
ล้างมือก่อน
ไป
สุกสลีบ่
สอกสลี
ศอก
ผมสลีเฮาเอิ้นมอย
เออมอยสลี
มอยสลีบ่
สาวอยู่เมืองใดจ้าเมืองน้องเด้อพี่น้อง
มักสลี
น้องแซนยับมา
มาแม่น้องสันมาแม่
กินมักสลีที่เฮือนสาวดีเด้อทุกคนเด้อมา
คุยเรื่องค่า
มาเด้
กินนำกัน
ดอง
อกินสลีเด้อ
กินน้ำกัน
สลีสลีโอ้แข็งโพดนี่
คุยได้อ้ายคุยได้ค่าดองบ่แพงดอกประมาณ
เออ เป็น ที่ต้อนรับเนาะมีหยังก็ต้อนรับอันนั้น
20-30 ล้านกว่าๆนั่นแหละ
เนาะ แม่นบ่
30 ล้านกีบ
ห่อน
แซ่บบ่
เด้อ
อันนี้เนาะ
แซ่บ
เอา
งามสลีกับคนน่ะคนงามกว่า
คนงามกว่าติ
เอ็มน้ำใจ
แอมแอมคือแซ่บเนาะเอาเฮ็ด
บ่แม่นแอมคือแม่นน้องติ
เอาไปอม
กิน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 
สาวดีเอิญ
มีผู้แกะให้บ่นี่มีผู้แกะให้บ่นี่แค่นี้
FC นำนี่
มากิน
แกะให้ว่าผู้ไทยบ่โอ
ไหนไงกินมัสลีนำกันเด้อ
้
FC
ใหญ่บ่น้องแซนใหญ่หรือน้อยซ้ำนี่
เอามอยเอาไอ้นี่
น้อย
น้อยป้า
น้อยเขาเนาะ
เบิ่งไอ้เบิ่งเบิ่ง
คุณครับ แล้วน้องเอามอยบ่เบิด
เพิ่นว่าน้อย
แน่แน่แน่ซัมนี่ใหญ่
เพิ่นว่าน้อย ซ้ำนี่บ่ เออต้องใหญ่ต้องเป็นซ้ำนี่เนาะ
แสดงว่าไผน้อยนะบุญสิทธิ์แล้ว
อยากได้ใหญ่ๆ
เนาะ เอาออกมอยมันเบิดเด้อ
ฝรั่ง
มอยหมกสลี
เออ มันเข่าแขวเลย
ไว้มันก็กินเบิดเนาะ
ภาษาบ้านผู้ไทยเอิ้นว่ามอยตัวนี้เนาะแต่ว่าบ้านของน้องสาวดีว่าผม
เอิ้นว่าหยัง ผมสลี
สาลี
ผมหรือคุณ
แต่ละท้องถิ่นมันบ่คือกันเอิ้นพี่น้องเอ้ย
ข่อยเอิ้นหมอยบ่
โอ้ ลายดีน้องสลีน้องอันนี้นี่เนาะ
ให้อายกินเลยใหญ่ๆเลย ไหนนะ ให้อายใหญ่ๆโหลด
อืม
อืม
มักของใหญ่บ่ไฟมักของใหญ่
Sang chờ nó kia quay nhá.
นะ นะมาเซ็งเด้อ
Rồi.
No ไม่เป็นไรเอาไอ้
เออโอ้ขอบใจขอบใจว่าตัวพี่น้อง
ใจหลาย
รุ่นใหญ่ๆเพิ่นว่า
เอ็มหอมคันสเลเตอร์เอ็มให้อันเครื่องมาหน่อยได้แม่น้อยจ้า
มันโดนแล้วเนาะ
จำเรียวกอง
นนยังเริ่มเก็บมานี่คือว่า
เออผู้สาวอยู่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
อืม
แต่เดี๋ยวเนี่ยปิดซะ
นั่นยังเบิ่งยัง
แต่ชุด
เนี่ยไปเว้าในระดับนั้น
เข้าหันดิไกลๆ
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ล่าสุดเลยนี่ก็เป็นยันไปว่าเรื่อย
แน่นอนบนเรื่อง
บ่เราบ่อ่านนี่ค่อยอ่านนี่
โทรศัพท์ก็เก๋
ส่งยังใหม่อยู่
เบิดเลยพี่น้องกินกันทีมงานกินลายได้ทีมงานเรา
ข้าวเดียว
ดีแต่ว่าคอยนักลำกินสลีบ่ได้
กินบ่ได้หรอ
บ่ได้กินนำ
บ่ท่านมานะกินลายเลยก็มงไปใส่กับเพิ่นกินลายก็มันเพิ่น
กินแต่มักสลอยมักสลีบ่กิน
อิ่มแล้วบ่น้อง
เฟสเราซื้อ
แล้ว
โอ้ยอิ่มไวแต่ว่า น้องดีเพิ่นกำลังจักเพิ่นเฮ็ดไปทางน้องเฮ็ดกินบ่ เฮ็ดหยัง น้องสาวดีเฮ็ดหยังนึ่งข้าวบ่ นึ่งข้าวบ่น้องช่วยข้าวแม่นนึ่งข้าวเนาะ สิช่วยข้าวบ่น้อง
เจ้าอาย
เจ้าคือ บ่
บ่
โอ้เจอเหรอไอ้จุกอยวดเจอ
จอบอยู่บอลกินตลอด
มาอยู่เฮือนคอกเฮือนครัวไปแล้ว
บอลมีแนวกินหรอบ่
โอ้ผักนี่พี่น้องลองซิมเบิ่งผักนี่ก็พี่น้อง
เลย
กำลังสีอันช่วยเขา
ช่วยออกหรือช่วยเขา
ช่วยเขาอยู่ติ
เออช่วยเขาเตะออกจากหวด ภาษาลาวบางเทื่อก็งงคือกันพี่น้องเอ้ยจักช่วยเขาจักช่วยออก
คมๆผักนี่พี่น้อง
คมบ่
และ
อืม
กินได้จ้ะ
มานำน
โน่สองอันก็พอ
บาร์นะ เจาะเสยแห้งอ้อ
ลวกแล้วมันคือบะอันนี้เถอะเฮ้ย มันคือหยุบหลายเถอะเฮ้ย
อ้าว
เหี่ยว
เอาไปเสียงเอ็ดดอยไหม
เหี่ยวคักเหี่ยวแน่
บ่แนวเขียวๆเนี่ยนี่
มักแนวเหี่ยวบ่
มักแห้ง
นี่ ก็หนึ่งเข่าพี่น้องเอ้ย
ไฟคือลำ ร้อนเหี้ย
ได้แนวเห็ดเนาะ
คนเดียวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่จักต้มสาลีบ่จักสิหยัง โอ้ น้องเพิ่นดุนี่พี่น้อง
ไปได้ไปเป็นสะใภ้นี่ถือว่าไปเป็นเมียนี่ป้าตุ๊
หนึ่งมือ
อันใน
ว่าน้องเพิ่นก็ต้อนรับน้องเพิ่นต้อนรับทีมงานดีเด้พี่น้องเอ้ย
นี่ก็คือสินอนเบิดมือแหละ
บ่จัก
ขนาดเวียกกลางเว้นยังรู้บ่นี่คันเวียกกลางคืนแฮงสิป้าทุบ่ได้อยู่เลยเช้า
กลางคืนนี่แฮงเต็กเต็มที่เลย
กลางคืน
กลางคืนเฮ็ดบ่เป็นอีกมา
ลืมแล้ว
ว้า
อ้าว
ด้นเลยเนาะ
แม่น
บ่โกยให้บ่โกยซ้อนให้ก็ได้
แสดงว่านี่จักอยากติดๆคัดๆแน่นอนบ่าวไทยเนาะ
แม่น
มันต้องมาเสริม
ไม่มีใครมาเสริม
เครื่องสตาร์ทติดง่ายอยู่ดอก ຕິດບໍ່ຍາກປານໃດນ້ອງ.
ນ້ອງວ່າ
ລວກເດ້
ໃຜ?
ຜັກບົ້ງ.
ຜັກບົ້ງ.
ເອົາໃສ່ຜັກບົ້ງກ່ອນລະ.
ໃສ່ມີບໍ່?
ໃສ່ກັບ
ຕຳລະ ຕຳໃສ່ໝາກເຜັດ ອັນໃສ່ໝີ່.
ດຽວໃສ່ໝີ່ໂລດກໍໄດ້ ບໍ່ຕຳກໍໄດ້.
ດີວ່າວຽກກາງເວັນເຮັດເປັນຕະຫຼອດ ວ່າວຽກກາງຄືນນະລືມແລ້ວວ່າ ດົນແລ້ວ.
ລືມແລ້ວເດີ.
2 ປີ 3 ປີແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ມາ
ຕິດກໍຢາກ ຈັກກໍຢາກຕິດໆຂັດໆໄດ້ບາດນີ້ ບໍ່ໄດ້ຢອດລີດ.
ບໍ່ໄດ້ຢອດລີ້ນໃສ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ງານດົນແລ້ວ.
ຢອກນ້ອງບໍ່ໃຫ້
ຈັກປີແລ້ວນ້ອງ ບໍ່ໃສ່ງານ 2-3 ປີແລ້ວ.
5 ປີ.
5 ປີແລ້ວ. ອໍ ແມ່ນມີແຕ່ເຫຍື່ອ ມີແຕ່ຮັງແມງມຸມມາຈັກ
ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ມາເຮັດໃສ່
ບໍ່ມີໃຜມາ
ບໍ່ມີໃຜທຳຄວາມສະອາດເນາະ.
ເອີຍ ບໍ່ມີໃຜຖູ ບໍ່ມີໃຜຮຸກ ບໍ່ມີໃຜຖູໃຫ້.
ແມ່ນ.
ຄືບໍ່ສະໝັກພໍ່ບ້ານຊະ?
ບໍ່ມີ.
ສະໝັກຢູ່ ບໍ່ມີຄົນເນາະ ບໍ່ມີຄົນອັນນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກໍຢາກມີຄືກັນ.
ຄືທີມງານຊຸມນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໃຜກໍໄດ້ ຄະແນນວ່າຜູ້ຊາຍ.
ໃຜກໍໄດ້
ກະເທີຍບໍ່ເອົາໄດ້.
ຂໍແຕ່ເປັນຜູ້ຊາຍ.
ຂໍແຕ່ເປັນຜູ້ຊາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີແຂ້ວກໍໄດ້.
ບໍ່ມີແຂ້ວກໍໄດ້ ຄະແນນບໍ່ມີ.
ເອີ ຄະແນນວ່າມີ
ດຽວກໍພໍ. ດຽວເອົາຢານັ້ນເວົ້າ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ຂໍແຕ່ເປັນຜູ້ຊາຍວ່າ.
ແມ່ນ.
ຂໍແຕ່ແອວດີ ຄັນແອວແຂງກໍບໍ່ໄດ້.
ຕາບອດກໍຢ່າ ມືກຸດກໍຢ່າ ລະວ່າ ຄະແນນວ່າຜູ້ຊາຍ.
ນີ້
ກໍແລ້ວ.
ມັນຍັງເຮັດໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຕ້ອງໄດ້ເອົາແນວວີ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 ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເພື່ອຊິເຮັດວຽກແລ້ວມື້ໜຶ່ງມື້ໜຶ່ງ ຫຼາຍສັບສົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິໜຶ້ງເຂົ້າແດ່ ເຮັດກິນແດ່ ຕັກນ້ຳແດ່ ແລ້ວກໍອາບນ້ຳແດ່.
ເຈັບສະໝອງນອນ.
ໂອ້ ທີມງານມາມື້ນີ້ນ້ອງຈັກໜຶ້ງເຂົ້າມາໜຶ້ງນ້ຳເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຕ້ອງຈຸ່ມນ້ຳກ່ອນເນາະ.
ຢ້ານມັນຕິດມືເດ້.
ຄືບໍ່ເອົາແບບນີ້ ຄືວ່ານີ້ກໍລູບໆ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານອ້າຍບໍ່ຢາກກິນ.
ແລ້ວເຂົາຕຳເຂົ້າຫັ້ນນະ ຢູ່ໃນສຽມ ຢູ່ໃນຫຍັງ ເຂົາເຮັດບໍ່ໃຫ້ມືບາດບໍ່ນັ້ນນະ. ນ້ຳຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ນ້ຳເຫື່ອເດ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ຳຫຍັງເດ້.
ເຫື່ອແຕກເນາະ.
ເອົາ ຕໍ່ໄປຫາກຊິມີຄົນອອກມາເຮັດອັນນີ້ ອີຫຍັງເອີ້ນມາສະຕາດເຄື່ອງໃຫ້.
ຕ້ອງພາວມາໄດ້ເນາະ.
ໃຜຢາກສະໝັກ ສະໝັກ
ໄວ
ໆ. ນ້ອງກໍຢາກມີ.
ຈັ່ງໃດກໍຮອດໜ້າໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວແລ້ວ ບັດນີ້ໜຶ້ງເຂົ້າຍັງແຕ່ລວກໝີ່ຕົ້ມໝີ່ເພິ່ນວ່າ ລວກຜັກກໍແລ້ວແລ້ວ.
ເຮັດຫຍັງອີກນີ້?
ລວກໝີ່.
ລວກໝີ່ອີກ ໂອ້ຍ. ນ້ອງເພິ່ນຍັງຊິຕົ້ມໝີ່ອີກພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ອັນນັ້ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດັງໄຟຊ່ວຍໃຫ້ນ້ອງສາວດີກ່ອນ ຊ່ວຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນຫຍັງຕິ?
ບໍ່ໄດ້ຄລຳຕິ?
ຕາມກັນນະ.
เสียบ
ช่วยนะบ่เป็นหยังติ ได้แล้ว ตำแจ่วได้ติ เออเขาสิตำไว้นี่ได้ติ ยันว่าผิดฮีตซะดอก
บ่ค่อยตำแจ่วคือเด้อพี่น้อง คือพอหอมข้างใน
บ่ไหวแล้วอยากเข้า
บ่ไหวแล้ว น้องดี อัน น้ำพดแล้วนะน้อง น้ำพดพี่น้อง แดดใส่หม้อมาโลด ใส่ผักเลยซะ ผักบ่ใส่
ปลานี่ก็ได้ ให้บ่าวผู้ไทยแกะ.
เริ่มมา มา
เจ้าลงไปเอาเกลือนัวก็ได้.
มาแกะมา
บ่าวเอ้ย
สากได้ขจับ ได้ดี
<coughs> นะ สิลวกหมี่ก่อนพี่น้อง
มันยังย่างเลยอยู่
น้ำพดนะ แล้วบ่น้อง ปลาตัวมี
นี่ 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 เอาผักนี่ใส่นั่น แล้วเอาหมี่ใส่นี่ เออ มันจึงใหญ่คัก.
ใส่ถ้วยนี่ก็ได้
เออ ใส่ถ้วย
ผักไม่ใส่ถ้วยก็ได้.
เอ้ย จานมาบาร์หน่อย เจาะอันไหนเอี้ยน
ว่าไง มันเดียวเลย
นะ
ให้เลยสบาย
ๆ หากับบันเทิงเลย
เออ
อย่ามัน ดีแซ่บ.
ป้า
บ่ได้ซีม บ่ได้ซีมเลยบ่
เรื่องบ่สุกสำผักบุ้งนะ โอ้ย
ฮะ มันยัง
กบฮ้อน
ฮ้อนบ่ ปลา
บ่ได้ยักเข้าดีเลย
หิวข้าวเลยเนาะ
บ่เป็นหยัง กินหมากสาลีนี่
มันยังกินปากออกโกน
มันลด
มันยังแสบตา
มาได้เอ้ย มา
อันนั้นบ่แม่นดอก ต้มหมี่น่ะ คั่วหมี่กับแบบนั้นน่ะ
โอ้ เปิดเพลงเลยเนาะ
เอา นี่จะแซงเสียบ
ปิ้งเท่าไหร่น้องดี
10,000.
ปิ้งเครื่องในเนาะ
เราเฮ็ดเองติ
เราซื้อโครงไก่ได้มา
ຜັກບໍ່ຫຼາຍນ້ອງດີເນາະ.
ຫິວເຂົ້າ ກິນຢູ່ປາກຂອງທາງຕົວ. ຍັງ
ໃຈເຢັນໆ.
ເລື່ອງເຂົາເອງ
ແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ອາຫານແຊບໆມາແລ້ວ. ອາຫານແຊບ.
ບາໄປເລີຍ ເລີຍ ໄປລຳເລີຍ ເລີຍ.
ສອງມື້ນີ້ແລ້ວ ທີມງານເຮົາເຮັດ ລວກຕົ້ມໝີ່ນະ ສອງມື້ແລ້ວ. ຢ່າວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ເດີ FC ເດີ ຊ່ວງນີ້ນະຊັອດແຮງເນາະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ກິນຕົ້ມໝີ່
ຕົ້ມໝີ່ ຕົ້ມໝີ່
ລວກຜັກ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ
ທີມງານ.
ຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງເຈົ້າ?
ນີ້ແຫຼະ.
ມາບໍ່?
ແຊບຢູ່ບໍ່ນ້ອງດີ? ແຊບຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ຄັນເຮັດເອງ ຄັນຊິວ່າບໍ່ແຊບກໍບໍ່ຄືເນາະນ້ອງເນາະ.
ມາເດີ ມາເດີ ເຂົ້າກິນນຳ.
ໃຜກິນກໍຕ້ອງຍ່ອງ ບໍ່ຍ່ອງບໍ່ໃຫ້ກິນນະ.
ຈ້ຳກ່ອນ.
ແຊບບໍ່?
ບ່າວທັນມາບໍ່ກິນເນາະ.
ບໍ່ ຄະລຳ.
ບ່າວທັນມາບໍ່ຢາກກິນ.
ມາກິນນຳກັນເດີ.
ໂອ້ ຜັກມັນບໍ່ຢາກສຸກເວີຍ.
ກິນກັບຜູ້ສາວເນາະ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບັດນີ້. ຖ່າຍການກິນເຂົ້າປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຢາກເຂົ້າແຮງເນາະ. ຊິກິນເຂົ້າກ່ອນບັດນີ້.
ເວົ້າຜູ້ໄທทิ้ງກະເຕັກບໍ່?
ຜັກນີ້ໂກດກອງກັນຢູ່ ຜັກນີ້ກັນນະ.
ຢາກກວ່າ ຢາກກວ່າຄົນອື່ນ.
ໄດ້ທີ່ບໍ່ນະ.
ເອົາທີ່ໄຫນນະ?
ຕຳຄັບ.
ຈ້າ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນປາກບໍ່ອອກ ຄຳໃຫຍ່ໂພດ.
ກິນຜັກ ຍັງບໍ່ສຸກ ຄັນໃສ່ອັນນັ້ນ ໃສ່ເກາະ ໃສ່ຜັກກ່ອນສຸກ.
ແຕ່ຂ້ອຍຍັງນ້ອຍ
ແຊບຢູ່ບໍ່ນ້ອງຊັນ?
ແຊບ.
ແຊບຈົນບໍ່ປາກເນາະ.
ໃຜວ່າບໍ່ແຊບບໍ່ໃຫ້ກິນ.
ຕົ້ມໝີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ວ່າຕົ້ມມາມ່າ ຄືບໍ່ຢາກມີນ້ຳເນາະ ສຳລັບຂົ້ວໝີ່ນີ້ນະ.
ຈົນເຈາະລົງຕຸບລະ.
ແບບນີ້ແຫຼະ ຄັນເຮົາບໍ່ຖືອາຫານມາກິນເອງໄດ້ ມັນຫາກິນອາຫານແຊບບໍ່ຢາກມີເນາະ ນ້ອງນີ້ເນາະ.
ແຊບ ແຊບ.
ວ່າເຮົາຢາກຊື້ອາຫານແຊບໆ ກໍບໍ່ມີບ່ອນຂາຍເນາະ.
ເປັດໄກ່ກໍບໍ່ມີ.
ຫາເລາະຊື້ໄກ່ກໍບໍ່ມີ. ນ້ອງດີວ່າບໍ່ມີແລ້ວ ໄກ່ຕາຍພາກເບິດລະ.
ອັນນັ້ນ
ອັນນີ້ນະ ຂົ້ວໝີ່.
ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ພີ່ນ້ອງ
ເອີຍ ວ່າໝໍ
ທີມງານກໍອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນມີອາຫານ
ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່ນ້ອງ?
ຍັງ.
ຫືມ? ກິນບໍ່ ອ້າຍຊິປ້ອນ?
ບໍ່ປ້ອນກໍໄດ້.
ບໍ່ປ້ອນກໍໄດ້.
ຢ້ານອ້າຍເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍ.
ເອີ ນີ້ຈົກໃຫ້ມັນເບິ່ງ ເປີດກັນໃຫ້ມັນເບິ່ງ.
ໂອ້ ນ້ອງສາວດີເພິ່ນກິນເຂົ້າ.
ອ້າຍປ້ອນ ອ້າຍປ້ອນແລ້ວບໍ່ແຊບເນາະນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ ແຊບຄືກັນ ແຕ່ຢ້ານອ້າຍເມື່ອຍ.
ແນ່
ກໍຖືກຄົດມັນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເບິ່ງ
ໄປໃສ ໄປໃສວະ? ໄປຊື້ຂອງກິນນະ ກໍລຶ້ງກັບເຂົາຢູ່ ແຕ່ວ່າໝໍນັ້ນ ຜູ້ນັ້ນນະມາໃໝ່ ມາແລ້ວ ໝໍນັ້ນຂີ່ລົດມາແຕ່ເທິງນະ ບອກຈັກວ່າແມ່ຄູ່ພາສາເຮົານີ້
ໄທ
ໄທບໍ່?
ໂອ້ ຜູ້ຍາວ ແມ່ຄູ່ໄທຍາວນີ້ນະ
ປາຈານແທນກິນຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫາກະເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊິກິນນ້ຳອີກແລ້ວນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເບິດ ຍັງຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເບິດເນາະ ຜັກແຊບໆເບິດແລ້ວ ຜັກກໍໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນຂອງເຫຼືອ ກິນບໍ່ເບິດຊື່ໆ.
ອີ່ມຕິນ້ອງ?
ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເອົາໄວ້ກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ງານອີ່ມນະ.
ກ້ຽງ ຜັກນະບໍ່ເຫຼືອ ຜັກກັນຈອງນະ ບໍ່ເຫຼືອເລີຍ.
ຕົ້ມໝີ່ຫຼາຍໂພດ 10 ຖົງ.
ໄປ.
ເອົາຕົວນີ້ລະ ເອົາຄລິບຕົວນີ້ລະ.
ອໍ ຢອກ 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 ໄປໄວແລ້ວ. ນີ້
ເອົາໄວ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍອີກຢູ່ ໃຫ້ສະອາດອີກ.
ແຊບຢູ່ອາຫານມື້ນີ້?
ແຊບ.
ອາຫານບ້ານໆເຮົາເນາະ. <coughs> ມື້ນີ້ທີມງານບໍ່ໄດ້ເອົາອາຫານມາແຕ່ເມືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຕຳໝາກລະຫຸງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ກິນຕົ້ມໄກ່ກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຫາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຫາໄກ່ເຂົາຂາຍກໍບໍ່ມີ ກໍເລີຍກິນແບບນີ້ເລີຍ. ກໍແຊບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ອີ່ມຄືກັນ. ຄລິບນີ້ກໍບ່າວໄທຊິຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບໃຈ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍເດ້ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ.